สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้คุณครูออนมีกิจกรรมสนุกๆเรื่องเสียงพาเพลินมาฝากเด็กๆนะคะแต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันคุณครูออนมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะไปฟังกันเลยค่ะเดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลยฟังนะ อุ๊ย เสียงอะไรคะเด็กๆเด็กๆพอจะจำได้ไหมเสียงที่ร้องนั่นคือเสียงของอะไร เสียงของแม่ไก่ค่ะเด็กๆเช่นกันค่ะในวันนี้คุณครูออนมีกิจกรรมสนุกๆในเรื่องของเสียงพาเพลินมาฝากเด็กๆนะคะแต่คุณครูไม่ได้มาคนเดียวมากับครูอีกท่านหนึ่งนะคะจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะขอเชิญพบกับคุณครูปุ้ยกับมนวันสาธีระเนตรได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูปุ้ย
สวัสดีค่ะครูออน
ค่ะวันนี้คุณครูปุ้ยนะคะมาพบกับเด็กๆมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวใช่ไหมคะเด็กๆต้องทำท่าทางประกอบด้วยเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ตบ
มือแปะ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 ตบตักปัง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 ลุกขึ้นยืนแล้วนั่งตบตักปังปังตบมือแปะแปะ
ครูออน
เก่งมากเลยค่ะคุณครูปุ้ย
เรามาตบมือให้กันไหมคะ
เห็นไหมคะเด็กสังเกตเห็นไหมรอบแรกคุณครูออนกับคุณครูปุ้ยใช้วิธีการร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางไปประกอบไปด้วยแต่ว่า
รอบสอง
รอบที่สองเป็นอย่างไรคะคุณครูปุ้ย
ไม่ร้องแล้วค่ะแต่ใช้การจำและทำท่าทางโดยใช้อวัยวะในร่างกายของตัวเองนี่แหละเป็นการออกเสียงเช่นตบมือ แล้วก็ ตบตัก
โอ้ งั้นแสดงว่าร่างกายของเราก็ทำให้เกิดเสียงได้สิคะคุณครูปุ้ย
ใช่แล้วค่ะครูออนเดี๋ยวครูออนคะเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะวันนี้
อยากเล่นค่ะคุณครูปุ้ยอยากเล่น
เรามาเล่นเกมการออกเสียงจากอวัยวะในร่างกายของเราค่ะครูปุ้ยขอเป็นคนออกคำสั่งให้ครูออนก่อนได้ไหมคะ
ว้า ว ได้เลยค่ะคุณครูปุ้ย
ตอนนี้ให้ครูออนคิดก่อนค่ะ
คิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกเอ๊ะร่างกายของเราสามารถทำให้เกิดเสียงได้อย่างไรกันนะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครูออนตบมือ3ครั้งค่ะ
อุ้ย
เก่งมากเลย
ข้อต่อไปเลยค่ะคุณครูปุ้ย
ข้อ2ค่ะครูออน กระทืบเท้า3ครั้งค่ะ
อู้1 2 3ได้อีกแล้วค่ะครูปุ้ย
ว้าวครูออนเก่งมากเลยแสดงว่าครูออนใช้อวัยวะในร่างกาย2ส่วนก็คือมือและ เท้าของครูออนนั่นเองอยากเล่นมากค่ะ
อยากเล่นงั้นครูออนเป็นคนออกคำสั่งนะ
ค่ะ
ครูปุ้ยพร้อมนะคะ
ได้เลยค่ะ
ครูออนขอให้ครูปุ้ย ดีดนิ้วค่ะ
กี่ทีคะ
3ครั้งค่ะครูปุ้ย
ได้เลยค่ะ
3ครั้งค่ะ ว้าวเก่งมากเลยค่ะคุณครูปุ้ยเก่งจังเลยไหนครูปุ้ยเราใช้มือใช้เท้าไปแล้ว ขอทำเสียงที่เกิดจาก ปากได้ไหมคะคุณครูปุ้ยเด็กๆตั้งใจฟังนะ
ขออนุญาตถอดแมสได้ไหม
ได้ค่ะ ว้าวเด็กๆครูปุ้ยเก่งจังเลยเสียงดังฟังชัดด้วยนี่แหละเห็นไหมคะนอกจากมือจากเท้าปากก็ยังสามารถทำให้เกิดเสียงได้ด้วยค่ะเก่งจริงๆเลยเด็กๆลองทำตามนะว่าเด็กๆทำให้เกิดเสียงแบบที่คุณครูออนและคุณครูปุ้ยทำได้หรือเปล่าค่ะ
ครูออนครูปุ้ยมีอีกหนึ่งเกมค่ะจะชวนเด็กๆไปเล่นค่ะ
ว้าวอยากเล่นแล้วเด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆมากันเลยค่ะครูปุ้ยกับครูออนพร้อมแล้วนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังวันนี้คุณครูมีกิจกรรมเกมเสียงจากร่างกายค่ะมาฝากเด็กๆด้วยโดยอุปกรณ์การเล่นนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะครูออนให้เด็กๆไปหารูปทรงค่ะ สี่เหลี่ยม
สีแดงค่ะแต่เด็กมีสีอื่นก็ได้นะคะ
ค่ะและก็รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
ค่ะและรูปทรงสุดท้ายค่ะ
วงกลมค่ะ
ง่ายๆแค่นี้เองครูออน
ค่ะ
หามา
ไม่เยอะค่ะ
หามา3รูปทรง
ค่ะ
และครูปุ้ยก็มี วิธีการเล่นมาฝากเด็กๆด้วย นอกจากหารูปทรงแล้ว เด็กๆก็ต้องเตรียมผู้เล่นค่ะ จะเป็นเล่น1คนหรือเล่น2คนก็ได้ ให้คนหนึ่งเป็นคนกำหนดเงื่อนไขหรือคำสั่ง อีกคนหนึ่งเป็นคนเล่น แล้วเรามาสลับกันก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราคุณครูออนเป็นคนเล่นนะคะ แล้วก็ให้คุณครูปุ้ยเป็นคนออกคำสั่งค่ะ
หรือคนกำหนดเงื่อนไขนั่นเองค่ะครูออนฟังดีๆนะ
ค่ะ
ครูปุ้ยจะให้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแทนด้วยการตบมือ1ครั้งค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและสามเหลี่ยมแทนด้วยการ ตีข้อศอก1ครั้งค่ะ
อ่า
และรูปทรงวงกลมแทนด้วยการทำเสียงจุปาก1ครั้งค่ะ จำได้ยังครูออน
จำได้ค่ะอันนี้แทนการปรบมืออันนี้เคาะศอกหนึ่งครั้ง
เก่งมาก เก่งมากค่ะ
สุดท้ายคือการจุ๊บปากค่ะ
เยี่ยมมากเลยครูออนความจำดีมากเลยค่ะเอาละค่ะครูปุ้ยก็มี
<laughs>
ไม้คทาวิเศษปิ้ง ครูปุ้ยเป็นคน บอกครูออนโดยการชี้สัญลักษณ์นะคะชี้เงื่อนไขและให้คุณออนทำท่าแล้วก็ออกเสียงจากร่างกายตัวเองค่ะพร้อมนะเด็กๆดูนะ
พร้อมค่ะ
ถูกต้องไหมคะใครว่าครูออนถูกต้องตบมือให้ครูออนหน่อยค่ะ ขออีกครั้งได้ไหมคะครูออน
ได้เลยค่ะ
ว้าวครูออนเก่งมากเลยทีนี้ครูออนครูปุ้ยอยากเปลี่ยนค่ะโดยการสลับตำแหน่งรูปทรง
โอ้ ได้
แล้วชี้ให้คุณครูออนทำท่าค่ะออกเสียง้จากอวัยวะในร่างกายของคุณครูออนเอานะ
โอ ค่ะ
ครูออนปิดตาค่ะ
อุ้ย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 ปิดตา
เปิดตาได้ค่ะครูออ
อ๋อ
น
เดี๋ยวนะ
โอเคนะ
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคนะต้องให้ครูปุ้ยทบทวนไหมคะครูออน
ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่นะโอเคนะพร้อมนะ
<laughs> ค่ะ
เด็กๆช่วยกันดูครูออนนะคะ
ถูกต้องไหมคะ
สุดยอดเลยครูออนเก่งมากโอ้นี่แหละค่ะกิจกรรมนี้นะครูออนช่วยกระตุ้นความคิดความจำแล้วก็ฝึกสมาธินะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็การทำงานของตา กับมือให้สัมพันธ์กันอีกด้วยค่ะเด็กๆแค่นี้เองง่ายๆทีนี้ ถึงตาเด็กๆแล้วแหละคุณครูปุ้ยก็ฝากภาระงานเนอะครูออนเนอะ
ใช่ค่ะเด็กๆง่ายๆเลย
ให้กับเด็กๆได้กลับไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะไปเล่นกัน ค่ะเด็กๆเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรกันไหมคะ ตอนเปิดคลิปเด็กๆได้ยินเป็นเสียงไก่ขันแล้วตอนครูปุ้ยมาจะปิดคลิปเด็กๆได้ยินเสียงอะไรกันลองทายกันดูนะ เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมที่คุณครูปุ้ยและคุณครูออนนำมาฝากเด็กๆ สนุกกันใช่ไหมคะ คุณครูก็มีภาระงาน1ชิ้นค่ะ มาฝากเด็กๆด้วย ให้เด็กๆทุกคนคิด การออกแบบการใช้อวัยวะของตัวเอง แล้วทำให้เกิดเสียงค่ะ อัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ แล้วส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันใต้โพสต์นี้นะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูอนุบาล2ทุกท่าน ขอให้เด็กทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ